สวัสดีครับวันนี้ก็ทำแบบฝึกหัดไวยากรณ์ N3 นะครับ ข้อแรกของวันนี้คือคำถามนี้นะครับลองทำดูครับทำแล้วก็มาดูเฉลยนะครับはいข้อหนึ่งこの店は様々なメニューがあるร้านนี้นะครับมีเมนู様々皆さんรู้คำศัพท์นี้ไหมครับはい様々นี้นะครับความหมายเหมือนกับいろいろแปลว่าหลากหลายหลายหลายอย่างใช่ไหมครับแสดงว่าร้านนี้นะครับก็มีเมนูที่หลายหลายอย่างนะครับはい日本料理อาหารญี่ปุ่น珍しい外国の料理もあるก็หัวเรื่อง topic อยู่ที่นี่คืออาหารต่างประเทศที่珍しいคือหายากแปลกๆใช่ไหมครับก็มีเดอาหารญี่ปุ่น และมีคำช่วยแบบ N3 เนาะ4อันคือ4อันนี้แปลว่าอะไรข้อหนึ่งのことでนะคะ皆さんจำได้ไหมคะのことでคือเกี่ยวกับเรื่องใช่ไหมครับและข้อ2นะคะについてอันนี้ก็เกี่ยวกับจุดๆๆนะคะก็ความหมายเหมือนกันแต่ว่าวิธีการใช้のことでกับについてนะคะไม่เหมือนกันเคยอธิบายไปแล้วและข้อ3นะครับに比べてに比べてคือเมื่อเทียบกับใช่ไหมครับคำช่วย N3 ที่ออก N3 บ่อยที่สุดนะครับเป็นに比べてเมื่อเทียบกับนะครับแล้วก็ข้อ4นะครับの他にนามの他にนะครับก็แปลว่านอกจากจุดๆๆนอกเหนือจากเรื่องแล้วจุดๆๆนะครับตอนนี้นะครับนอกจากอาหารญี่ปุ่นนะครับอาหารต่างประเทศที่หายากก็มีคำตอบคือข้อ 4 น่าจะดีกว่าครับตอนนี้ข้อ1ข้อ2นะครับเรื่องเกี่ยวกับไม่เกี่ยวเมื่อเทียบกับอาหารญี่ปุ่นอาหารต่างประเทศที่หายากก็มีเมื่อเทียบกับมันอาจจะแปลกนะครับก็เลยไม่ได้บางคนอาจจะตอบข้อ3เลยเนาะเหมือนเปรียบเทียบอาหารญี่ปุ่นกับอาหารต่างประเทศแต่จริงๆไม่ใช่เนาะไม่ได้เปรียบเทียบกันนอกจากอาหารญี่ปุ่นนะครับมีอาหารต่างประเทศที่หายากก็มีครับคำตอบคือข้อ4ไอ้ต่อไปข้อ2นะครับ皆さんอันนี้อ่านออกไหมครับ結婚แต่งงานและก็相手ですねและอันนี้探しますหาคงหานะครับลองทำดูค่อยมาเฉลยนะครับはいインターネットでใช้อินเทอร์เน็ต結婚相手を探すのははいหัวเรื่อง topic คือการ探しますคือค้นหา相手แปลว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนาะมันอาจจะเป็นคู่สนทนาหรือว่าถ้าเป็นแต่งงานก็คู่รักหรออะไรเนี้ยคู่แต่งงานนะครับคือ良くないという人もいるคนที่พูดว่าไม่ดีนะก็มีนะแต่ว่า必ずしもจุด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 ให้อันนี้คือไวยากรณ์ N3 ใช่ไหมครับไวยากรณ์ไทยประโยค N3 ตอนนี้นะคะ keyword คือ必ずしもนี้นะครับ皆さんจำได้ไหม必ずしもはい必ずしもใช้กับรูปปฏิเสธก็ไม่จุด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 เสมอไป ส่วนมากอาจจะใช่ก็ได้แต่ว่าบางครั้งนะคะอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่必ずしもนะคะมีสำนวนที่ใช้คู่กันนะคะอยู่แล้วอันไหนครับก็かもしれないเท่านั้นนะคะเป็น N4 เนาะแปลว่าอาจจะคือไม่ใช่ว่าเตเเสมอไปแต่อันนี้คืออาจจะไม่ดีเนาะ ก็มันใช้คู่กันไม่ได้ข้อ4ผิด ให้ที่เหลือคือของ N3 ให้ข้อหนึ่งに違いないจำได้ไหมครับに違いないคือคนตุดๆแน่ๆนะครับอันนี้คือคนจะไม่ดีแน่ๆไม่ดีแน่ๆอ่ะอันนี้แต่อันนี้คือไม่ใช่ว่าเสมอไปใช้คู่กันไม่ได้ให้ข้อ2はずがないคือこれですねไม่น่าจะจุดๆเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีทางใช่ไหมครับよくないはずがないคือไม่มีทางที่จะไม่ดีแสดงว่าดีแน่ๆใช่ไหมครับแต่อันนี้คือไม่ใช่ว่าไม่ดีเสมอไปใช้คู่กันไม่ได้ข้อ3นะครับよくないとは限らないはいとは限らない皆さんจำได้ไหมとは限らないไม่ใช่ว่าจุดๆๆทั้งหมดไม่ใช่ว่าจุดๆๆเสมอไปเนาะตรงนี้ก็เขียนมักใช้กับ必ずしもด้วยนะครับก็ความหมายเหมือนกัน必ずしもกับとは限らないนะครับความหมายเหมือนกันว่าส่วนมากนะคะจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าจะเสมอไปนะครับบางครั้งอาจจะมีความหมายแบบนี้คำตอบก็เลยข้อ3ค่ะมันใช้คู่กันได้必ずしもกับとは限らないนะครับให้ต่อไปข้อ3นะครับให้คำถามที่3ลองทำดูครับเฉลยนะครับข้อ3宿題を始めた時はまだ明るかったのだがตอนที่เริ่มทำการบ้านนะครับยัง明るかったคือสว่างใช่ไหมครับแต่集中して宿題をしていたらはいこれたらたですからพอปรากฏว่าอะไรสักอย่างเกิดขึ้นรู้สึกแปลกใจใช่ไหมครับพอทำการบ้านไปเรื่อยๆโดย集中しますคือมีสมาธิตั้งสติปรากฏว่าข้างนอกนะคะมืดลงเปลี่ยนแปลงว่ามืดแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกประหลาดใจให้แค่นี้ประโยคสมบูรณ์แต่ว่าถ้าจะใส่คำวิเศษอาจจะเสริมความหมายได้ด้วยครับให้もっとคือ N4 เนาะมากกว่านี้อีกใช่ไหมครับ N5 หรือเปล่า N5 เนาะ ให้ข้อ2今にもจำได้ไหมครับ今にもคือกำลังจะจุดๆๆอยู่แล้วมักใช้กับそうだそうですนะครับสภาพนะครับใกล้จะเกิดขึ้นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้นะครับเปลี่ยนแปลงแล้วอ่ะข้างนอกนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วดังนั้นใช้今にもไม่ได้อันนี้ใช้คู่กับそうだそうだそうですนี่นะครับ ให้ข้อ3もしかしたらให้อันนี้คือคำวิเศษ N4 ใช่ไหมครับคือใช้คู่กับかもしれませんもしかしたらแปลว่าบางทีอาจจะนะครับบางทีอาจจะความเป็นไปได้นะครับค่อนข้างน้อยนะครับแสดงว่าคำตอบคือข้อ4いつの間にかเป็นคำวิเศษที่ออกบ่อยมากใช่ไหมครับก็เผลอแป๊บเดียวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะตอนนี้นะครับตั้งใจทำการบ้านมากๆใช่ไหมครับโดยไม่สนใจข้างนอกอะไรนี้แต่พอตั้งใจทำการบ้านแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บก็เฮ้ยข้างนอกมืดแล้วอ่ะอะไรเงี้ยคืออันนี้นะคะいつの間にかですよねเผลอแป๊บเดียวเมื่อไรไม่รู้เลยข้างนอกมืดแล้วแปลกจังอะไรเงี้ยいつの間にかですให้คำตอบคือข้อ4いつの間にかはいอันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับคำวิเศษ N3 นะครับ はいแล้วก็คำถามที่4คือคำถามที่皆さんนะคะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เป็นไวยากรณ์ Advanced N4 นะครับก็ใช้ไวยากรณ์ N5 N4 แต่ว่าแบบ Advanced เนาะผสมกันอะไรเนี่ย คำถามแบบนี้ต้องลองแปลดูนะคะอันไหนคำแปลถูกต้องที่สุดก็เลือกเลยครับให้ลองทำดูはいではเฉลยนะครับไอ A กับ B คุยกันอยู่飲み物の注文คือการสั่งเครื่องดื่มนะครับและ資料の準備การเตรียมเอกสารข้อมูลนี้นะครับお願いできるคือสามารถฉันสามารถขอร้องได้ไหมหมายความว่ารบกวนด้วยอะไรเนี่ยฝากทำด้วยอะไรเนี่ยแต่ B ตอบว่า資料の準備การเตรียมเอกสารจุดๆๆできそうให้これรูปตัดますそうですแสดงว่าดูเหมือนว่ารู้สึกว่าใช่ไหมครับมันก็รู้สึกว่าเหมือนว่าฉันคาดคะเนนะเดาว่าฉันนะคะน่าจะทำได้นะคะเตรียมเอกสารนะครับแต่ว่าให้両方皆さんรู้จักคำศัพท์นี้ไหมคะคำศัพท์ที่อยู่ตรงข้ามกับคาตาโฮคาตาโฮ ให้両方คือทั้งสองฝ่ายคาตาโฮคือฝ่ายเดียวครับคำศัพท์ N3 ที่สำคัญนะครับให้両方คือทั้งสองฝ่ายตัวนี้หมายความว่าการสั่งเครื่องดื่มกับการเตรียมเอกสารนะคะคือสองฝ่ายและ両方はちょっとทั้งสองนะคะทั้งสองอันนี้นะですก็แบบปฏิเสธทางอ้อมที่คนญี่ปุ่นชอบทำเนาะตอนนี้นะครับที่ A นะครับรบกวนให้ B ทำคือสั่งเครื่องดื่มกับเตรียมเอกสารแต่เขาบอกว่าทั้งคู่นะทั้งสองอันนะคะคือไม่สะดวกใช่ไหมครับแต่ฉันเดานะเดาว่าการเตรียมเอกสารจุดๆๆน่าจะทำได้มั้งอะไรอย่างนี้ ให้ตอนนี้โตเดโมดาเกเดโมโตนาราดาเกนารานะครับไม่ต้องตกใจว่าพวกเราไม่เคยเรียนคำศัพท์แบบนี้คืออันนี้นะคะแค่ผสมคำช่วยโตดาเกโตดาเกแล้วก็เดโมเดโมนารานาราอะไรเนี่ยคือเราโตคำช่วยโตคำช่วยだけนี้นะครับเรียนตรง N5 แล้วก็เดโมเดโมนะคะหรือก็นารานารานี้นะคะนี่คือถ้านาราใช่ไหมเดโมคือปกติถึงแม้เนาะก็เราก็เรียนอยู่แล้วก็เลยเราก็ลองแปลดูอันไหนนะคะน่าจะใส่ได้ลองแปลดูไปเรื่อยๆคำตอบคือข้อ4だけならคือถ้าแค่ใช่ไหมครับならคือถ้าだけเป็นแค่ดังนั้นถ้าแค่การเตรียมเอกสารเท่านั้นนะครับฉันเดาว่าทำได้นะแต่ทั้งสองน่ะ เนี่ยลองใส่แล้วแล้วก็ลองแปลดูนะคะก็จะพอทำได้คำถามแบบนี้นะคะนักเรียนที่จะเข้าไปสอบนั้นบางครั้งนะงงว่าคำช่วยนี้ไม่เคยเห็นเนี่ยแต่ไม่ต้องกลัวก็ได้บอกตัวเองว่านี่คือคำช่วย N4 กับ N5 ผสมผสมอย่างนี้เฉยๆนะครับลองใส่แล้วก็ลองแปลดูอันไหนเหมาะสมที่สุดนะครับวันนี้ก็ได้ทำคำถาม4ข้อนะครับเพื่อที่จะทบทวนไวยากรณ์หรือว่าคำวิเศษเนาะที่ผ่านมานะคะแล้วก็บอกเทคนิคที่จะตอบคำถามด้วยครับはい、じゃあ頑張ってくださいเหลือครึ่งเดือนแล้วนะคะสู้ๆครับสวัสดีครับさよなら。